สวัสดียามแลงๆเด้อจ้าพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาลอกลอกใบหอมเนาะพี่น้อง อันนี้คือหอม คือหอมบัวเลยที่เฮาปลูกได้ ยี่สิบห้าวันเด้อพี่น้อง เฮาบ่มีเวลามาลอกใบเหลืองเขาเนาะเนี่ย อายุเขาได้ยี่สิบห้ามื้อพี่น้อง อันนี้ตั้งแต่เฮาปลูก จนฮอดมื้อนี้นี่ได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ลอกใบเขาจักเที่ยเนาะ เฮาก็สิพาพี่น้องมาลอกใบเหลืองๆเขาออกเลยพี่น้อง หอมอายุยี่สิบห้าวันเด้อพี่น้อง ลอกใบเขาแล้วถอนหญ้าเขานำพี่น้อง เฮาก็สิเอาขี้ไก่มาใส่เขาเนาะ ลอก ลอกใบเหลืองๆเขาออกไปเลย เขาสิได้แตก เขาสิได้แตกกอไว้เนาะพี่น้อง แต่ที่จริงก็ ควรลอกตั้งแต่อายุเขาพุ่นแหละพี่น้องได้ยี่สิบมื้อแต่ว่าเราบ่มีเวลามาลอกเขาเนาะ ก็ลอกไปเลย ลอกใบเหลืองๆออก เขาก็สิได้แตกกอไว้เนาะพี่น้อง ลอกไปเลยจ้ะ เราลอกแล้วเราก็สิเอาขี้ไก่มาโรย ลอกไปเลยจ้ะ ส่วนเบื้องพูน เราลอกแล้วมื้อเช้านี่พี่น้องอันนี้อันนี้เรามา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ลอกใบเขาออกแล้วเราก็จะเอาขี้ไก่มาโรยเลย ลอก ลอกใบไปนำถอนหญ้าไปนำพี่น้อง หมองได้มีหญ้าก็ถอนเนาะ ลอกไปเลย อันนี้หอมเราได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วพี่น้อง อันนี้ งามบ่พี่น้อง อายุยี่สิบห้าวันนี่นี่ อายุเขายี่สิบห้าวัน ไปเลย เฮาก็สิลอกไปเลยเนาะนี่ ส่วนเบื้องพุ่นเฮาลอกเขาแหน่แล้วมื้อเช้านี่ เหลือส่วนนี้เฮาบ่ทันได้ลอก ลอกแล้วเฮาก็สิ โรยขี้ไก่เนาะพี่น้อง อันนี้คือ อันนี้คือก่อนปลูกเฮาปรุงดินเขาดีเลยเด้พี่น้อง ปรุงดินเขาดีแล้ว ใบแบบนี้เฮาก็ลอกออกมาเนาะ เฮาปรุงดินเขาดีแล้วเฮาก็ ปล่อยปลูกแล้วเฮาก็ปล่อยเขาเลย บ่ต้องมาดูแลอิหยังเขามากมายพี่น้องต้นหอม ปลูกง่าย ปลูกง่ายใหญ่ไว ปลูกไว้กินในครัวเรือนหรือว่าสิปลูกไว้ขายก็ได้เนาะพี่น้อง การที่เฮาลอกใบหอมคือให้เขาต้นเขา ขยายได้เร็วพี่น้อง ลอกใบหอมเขาขยายได้ไวเนาะ ลอกไปไปนำเฮาก็ถอนหญ้าไปนำพี่น้อง พี่น้องไปเสียก็ลอกครับเลยเนาะ นี่เขาลอกเสร็จแล้วเขาก็สิโรยขี้ไก่เลยพี่น้อง ถุงมือสิ หอมเขาอายุ ยี่สิบห้ามื้อเนาะ นี่พี่น้อง ก็สิมาโรยขี้ไก่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องถ้าแป๊บนึง เราจะไปหาถุงมือมาใส่ก่อน ถุงมือเฮาบ่มีลืมถุงมือพี่น้อง มาพี่น้องนี่หาถุงมือได้แล้วเขาก็สิโรยไปเลยเนาะ อันนี้เป็นขี้ไก่แกบเด้อพี่น้อง ขี้ไก่แกบที่เราไปซื้อมาเนาะนี่เขาก็สิโรยใส่เลยเลย โรยใส่ข้างๆไปเลยค่ะ โรยใส่ไปนำ ข้างๆต้นเขาไปเลยเนาะ นี่พี่น้อง โรยไปแบบนี้เลย นี่เนาะพี่น้องเขาก็โรยขี้ไก่เสร็จแล้วบัดนี้ มื้ออื่นเช้าเราจั่งสิเปิดน้ำรดเนาะพี่น้อง โรยขี้ไก่เสร็จแล้วมื้ออื่นเราก็เปิดน้ำรดให้เปียกๆเลยพี่น้อง นี่ มื้ออื่นเช้าเราจั่งมาเปิดน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่หลายคนก็สิสงสัยว่าหอมยี่สิบห้าวัน มันคือสิงามแท้อันนี้คือเรา ปรุงดินปรุงดินก่อนปลูกพี่น้องเราปรุงดินดีแล้วก่อนปลูก ก่อนปลูกเราปรุงดินคือเราใส่ขี้งัวแล้วก็ขี้ไก่นำเนาะ นี่ เราก็ผสมดิน คันดินงามพี่น้องปลูกหยังก็งามจ้ะนี่ นี่แข็งแรงทุกต้นจ้ะพี่น้อง บ่มีต้นตายเนาะบ่ค่อยมีต้นตายนี่ พูนแปลงยาวไปฮอดพู้นแล้วพี่น้อง คือเราปรุงดินเขาดีตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเราบ่ เราบ่จำเป็นต้องมาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังเขาอิหยังมากมายนี่ ให้อายุเขาได้ ที่จริงนี่เราว่าสิใส่ตั้งแต่อายุเขาครบยี่สิบมื้อนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเราบ่มีเวลาเนาะนี่ มื้อนี้เราก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ลอกใบแล้วก็คือมาใส่ขี้ไก่เนาะ ถ้าบ้านใดบ่มีขี้ไก่ก็อยากใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนี่ บ้านใดหาขี้ไก่ยากเนาะนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอจ้ะนี่ แต่ว่าสวนเฮาก็สิใส่อยู่ เดือนละเทื่อเนาะพี่น้องปุ๋ย ปุ๋ยสูตรเสมอ เดือน มันใส่เดือนละเทื่อก็พออันนี้คือเฮาใส่ขี้ไก่แล้วนี่ก็ เฮาก็สิยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเฮาก็สิปล่อยเข้าไป อายุเขาครบ หนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนครึ่ง เฮาจั่งสิมาใส่ปุ๋ยตามหลังพี่น้อง หรือถ้าเขาต้นงามไปแบบนี้เฮาก็สิบ่ใส่เฮาก็ปล่อยเขาไปเลย พอให้เขาครบอายุสองเดือนเฮาก็ถอนส่งให้ลูกค้าแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากใส่ปุ๋ยหลาย ส่วนหลายในสวนเฮาก็สิใส่แต่ขี้ไก่ ขี้ไก่พี่น้องนี่เนาะ คลิปนี้ก็สิยาวในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมื้ออื่นเช้าเฮาจั่งสิมาเปิดน้ำหดพี่น้อง นี่ สวนเฮาเฮ็ดแบบนี้แหละก่อนเฮาสิปลูก คือเฮาปรุงดินแล้วเรียบร้อยเบิดครบซุอย่างแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาปรุงดินดี ปลูกอิหยังมันก็งาม เนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อหน้า ให้เขาครบอายุหนึ่งเดือนเฮาก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งใหม่เนาะว่า เขาเป็นจั่งใด หลังจากที่เฮาใส่ขี้ไก่ไปแล้ว เขาสิงามหรือหรือเขาสิเป็นจั่งใด สิใส่ขี้ไก่หลายโพดบ่หรือหรือเขาอาจสิตายก็ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ